เพิ่นเฮ็ดกำแพงมาส้นเลยเป็น เป็นหลักกำแพงเลย อันนี้คือซีเมนต์หยอดมันนี่ นี่ อุ้ยขึ้นแนนเถอะวะ นี่นี่สีด้นสีด้นกว่าหมู่เลย ว่ามันเป็นถาดเตี้ยๆจังซี่ล่ะ แต่สมัยเก่า
พลังโยวนใหญ่ตีเตี้ย หนักสองร้อยกิโล ได้พ้นคน
นี่พาพี่น้องมาเบิ่ง พระธาตุเก่าๆอยู่ใน วัดบ้านแก้ง วัดบ้านแก้งก็ตั้งมาแต่ดนแล้วครับ นับอายุตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ครับ ก็ รวมร้อยกว่าปีแล้วครับเบิ่งเบิ่งแต่ต้นไม้นะครับนี่ โอบกอด ต้น ต้นสมสาใหญ่ ต้นไม้ก็ใหญ่ขนาดเลย โอ้ โห ใหญ่ เก็บงามแฮะนี่ยังแตกอยู่นี่ยังยังเจริญเติบโตอยู่ นี่นี่นี่ เนี่ยมัน ต้นไม้ต้นนี้สิบ่ทันหยุดแค่นี้เด้ เบิ่งเนี่ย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  รอยแตกใหม่ๆเห็นมัน ยังยังเจริญเติบโตไปเรื่อยอยู่เลยนี่ นี่นี่รอยแตกเห็นบ่ เนี่ย เนี่ย ใหม่ๆเลย แสดงว่าเพิ่นนี่สิบ่หยุดซ้ำนี้ ยังสิใหญ่ไปอีก เติบโตไปอีก นี่เบิ่งการขยายโตของเปลือก โอ้ย ตลอดลำเลย นี่แผลตัวนี้แห้งใหญ่นะ เบิ่งต้นไม้ใหญ่แห้ง ต้นสำสาใหญ่ เปิดลำต้น อยู่ในวัด นี่ อีกต้นหนึ่ง ขึ้นใกล้ๆกันนี่แหละ ส่วนพระธาตุที่ลอยลอยกว่าปีนี่ก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง นี่นี่ก็อันเก่าเด้ ก็ถาด ถาดใส่กระดูก เก่าๆนี่ คนสมัยก่อนก็เฮ็ดงามอยู่เด้ บางทีล่ะมันเป็นหิน ขยับได้ พระธาตุเก่าพระธาตุห้าง ลงขึ้น เกี่ยว ตัวนี้นี่สิด้นสิด้นกว่าหมู่เลย เพราะมันเป็นถาดเตี้ยๆจังซี่ล่ะ แต่สมัยเก่า บ่ฮู้ว่าของไผบ่มีรายชื่อ นี่มีถาด ถาดถาดเก่าๆ ถาดม้วนนี้นี่ สิถึงร้อยอยู่ อีหยัง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าเนี่ย เนี่ย ร้อยแล้ว นี่อีกอันหนึ่ง จักเป็นของไผ นี่อันหนึ่ง คนตะกี้เฮ็ด อู้ยอย่างหนาเลย นี่ล่ะ เป็นหู เป็นหินก็หินแห่นี่เอามาเอามาผสมเห็น เนี่ย เนี่ย นี่ มันแตกยังบุเจาะ หูลุมอีก แต่ตัวนี้ หาตรงซื้อบ่เห็น หยอดมันมันตกลงมา บ่มีการเก็บขึ้นไว้เลย ถือว่าเก่าแก่เติบอยู่ คือสมัยตะกี้ บ่ทันมีไฟฟ้านี่ห่วย มายามคืนว่างเว้งแล้วนี่ เห็นนี่ ถามผู้เพิ่นฮู้ นี่ทางด้านนี่ก็เฮ็ดกำแพงมาส้นกัน ก็มีอยู่ อีหยังนี่ ซื้อหยังน้อ ลงถ่ายผู้ผู้สิ <laughs> จักซื้อจังได เพิ่นเอายอดมันออก เพิ่นก็เฮ็ดเสาเสากำแพงใส่ห่วง อย่างเสร็จตัวนี้ ช่วงบน มีน้ำ แต่ก่อนเอาหินอันนี้มามาผสม หินหินน้ำไห้น้ำนาเฮานั่น นี่เด้ เนี่ย เป็นหินแห่ก็กันชาวบ้านเฮาเอิ้น หินแห่หินแดงน่ะนะน้ำน้ำโขกไห้ปลายนาเฮานี่ เนี่ย เนี่ยเพิ่นเอามาผสมเฮ็ดโหล กระดูก พวกนี้ขาดไหม นี่ก็ของเก่าเลย นี่ ปั่นเอง ล้อมเองครับม้วนนี่ บรรยากาศภายในวัด เนี่ยก็ได้สร้างได้บูรณะพวกศาลา ขึ้นมาใหม่ นี่ก็ต้นไม้ต้นสำสายอีกต้นหนึ่งอุ้ยนี่ก็ใหญ่เลย เนี่ย คุณนะ สามโอบแล้ว สิหุ่ม เนี่ย กิ่งก้าน แตกแพร่ออก มันเกิดพร้อมวัดแล้ว ร้อยกว่าปีแล้วต้นไม้ต้นนี้ ต้นสมสารนี่เนี่ย โอ้ยใหญ่ครับ แล้วก็หอกกรอกกรอกเห็นไหม นั่นแล่นแล้ว <laughs> เขตอภัยทาน เอากระรอก มาปล่อย อันนี้ต้นโพเลยเนี่ยมีน้ำเนี่ย เนี่ย ที่แรกว่ามันต้นงิ้วผา น้ำ เรียกบางใบมันใบโพ โพน้ำ เนี่ย ป๊าด มึงนี่โอ้ยแหลมขนาดเลย อุ้ย แหลมคัก อันนี้ก็คือถาดแต่ว่าเพิ่นก่อกำแพงมา มาใส่เลยนะเนี่ย แต่ก่อนแต่ก่อนก็เป็นถาดนั่นแหละ ถาดสมัยเก่าๆนะ โอ้ฝีมือคนตะกี้ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง เฮ็ดลายเฮ็ดหยัง เพิ่นเฮ็ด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 กำแพงมาส้นเลย เนี่ย ถาด อยู่ในแนวกำแพง สิมีอยู่ สองสาม นี่ อันหนึ่งเนี่ย ถาดเก่าๆแต่พร้อมวัดพุ่นละนี่ คิดว่าร้อยกว่าปีเลยล่ะ เพิ่นเฮ็ดกำแพงมาส้นเลยเป็น เป็นหลักกำแพงเลย ฝีมือบ่ธรรมดาเด้อสมัยก่อนก็ได้ มีแอลมีหยังยางโกเลย ถ้าสมัยก่อน มาย่ำคืนเป็นตะยานเด้พี่น้องเลย นี่ อันนี้คือซีเมนต์หยอดมันนี่ นี่ อุ้ยขึ้นแน่นเถอะวะ มันฝังดินวะโดนวะ โอ๊ด จับบ่ติงเลย ปกติมันสูงกว่านี้นะ ดินเพิ่นเอามาถม โอ้ พระธาตุ กำแพงแตกหลาวมัน นี่แต่ก่อนสิเป็นสันกำแพง มีลายอะ วัดเก่าแก่ นี่ก็แม่นเลยนี่ นี่ก็ถาดเก่า นี่ เอามาเป็นเป็นก่อกำแพงมาส้นเป็น หลักกำแพงเลย